สวัสดีครับ สวัสดีครับผมไก่โต้งครับ ก็กลับมาจาก ภารกิจครอบครัวเจ้าช้างไวไฟนะครับ ทั้งภาคเหนือและภาคอีสานกันมาแล้ว ได้รับการตอบ รับอย่างดีอย่างล้นหลามจากครอบครัวเจ้าช้างไวไฟครับ วันนี้กลับมาพิษณุโลกครับ กลับมาอยู่ตรงนี้ครับท่าหมื่นรามกับ คุณเอ็มรถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวเจ้าช้างไวไฟครับใหม่ เอี่ยมนะครับ วันนี้ก็ลงเกี่ยวข้าวแล้วครับ ข้าวก็ราคาดีดีใจกับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องชาวรถเกี่ยวด้วยนะ ผ่านแล้งกันมาเนาะ <laughs> แต่ข้าวราคาดีแล้วไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเราเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเนี่ย ยังไงก็เอาอยู่แน่นอนครับ เพราะว่าราคา ข้าวมันมาเนาะตอนนี้ก็เห็น เริ่มเจาะบ่อบาดาลกันแล้วนะ <laughs> นะครับ สำหรับตอนนี้นะ เจ้าช้างไวไฟผมบอกเลยว่าดีใจครับดีใจกับ ราคาข้าวราคาข้าวโพดนะครับ ซึ่งมันมา หลังจากผ่านแล้งกันมาเนาะ นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะ อยากให้ ทำกันตรงนี้นะครับ แล้ววันนี้เจ้าช้างไวไฟก็ยังอยู่เคียงข้างกับพี่น้องเกษตรกรอยู่นะครับ โดยการตรึงราคาไว้ทุกวันนี้นะ ไก่โต้งบอกเลยนะครับ อันนี้ข้อมูลจากบริษัทเลยนะครับซัพพลายเออร์ต่างๆ เนี่ย ขึ้นราคาของมากกว่าบอกเลยนะ เริ่มต้นเลยนะ 20% 30% 50% แต่ราคารถเกี่ยวราคาอะไรเจ้าช้างไวไฟจนถึง สิ้นเดือนกันยานี้นะ บอกเลยว่า ซื้อไปก็กำไรบริษัทขายไปก็ขาดทุน <laughs> แต่ว่าขายไหมขายให้กับลูกค้าเราที่จะต้องเอาไว้รองรับการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี ซึ่งตรงนี้นะครับ ดูกันง่ายๆเลยครับ ถ้าราคาข้าวมาอย่างนี้นะ แล้วดีไม่ดีอาจจะมีนโยบาย ประกันราคาข้าวเข้ามาอีกเนี่ย ผมว่าต่อไปเนี่ยจำได้ไหมครับจำได้ไหมในยุคหนึ่งน่ะ ที่มีประกันราคาข้าว 15,000 น่ะปลูกยัน ข้างถนนน่ะถนนเอเชียเนี่ย <laughs> ข้าวนี่ขึ้นมาเลยนะ ผมว่าปีนี้นี่ไม่แน่นะไม่แน่นะแล้วถึงเวลาตอนนั้นนะครับรถเกี่ยวเนี่ยถ้าเราไม่พร้อมนะ ไม่พร้อมเก็บเกี่ยวไม่พร้อมลงหรือรถไม่พอเนี่ย มันจะเอาไม่ทันนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นนะใครมีรถอยู่แล้วนะตอนนี้ ดูไว้ก่อนนะ อะไรนะครับ 9 เดือน 9 นะ 9 กันยาที่จะถึงนี้นะครับ มาเจอกันที่เจ้าช้างไวไฟครับสมอแขเนี่ยพิษณุโลกเนี่ยสำนักงานใหญ่จัดงาน ลดราคาอะไหล่นาทีทองต่างๆนานานะตอบรับกันมาแล้วจากครอบครัวเจ้าช้างไวไฟนะครับ ในทุกๆสาขาที่ไปมานะครับตอนนี้เตรียมเลยนะผมบอกเลยว่าราคาข้าวราคาข้าวโพดนะครับธัญพืชต่างๆมาแน่นอนครับ โดยสถานการณ์โรคอย่างนี้นะครับ เก็บตัวกันไว้ครับพี่น้องครับตอนนี้เจ้าช้างไวไฟอยู่เคียงข้างกันตลอดนะฮะ ซึ่งบางพื้นที่เนาะก็เห็นใจนะน้ำไม่มีน้ำลดแต่ว่าผม ก็เมื่อกี้ก็เจ้าเล่าที่คุยมาครับก็ ในหลายๆที่ก็เตรียมนะครับน้ำบาดาลครับเจาะครับเจาะครับเอาไว้ก่อน เนาะราคาดีอย่างนี้ นะแล้วข้าวโพดเนี่ยอันนี้ แย้มให้นะข่าววงในข่าววงใน แต่ไม่สามารถเอ่ยชื่ออะไรได้นะครับข่าววงใน ไม่แน่นะครับปลายปีนี้อาจจะถึง20 บาทได้ต่อกิโลนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นใครที่มองหา ธุรกิจนะครับต้องการ รับจ้างเก็บเกี่ยวนะเจ้าช้างไวไฟขอเป็นตัวเลือกตรงนี้ไว้เลยนะครับเพราะว่าเราพร้อมมากนะครับ กับประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า40 47 ปี48 ปีแล้วสิ้นปีนี้นะครับ เนาะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณเอ็มครับคุณเอ็มบอกโอ้ย ก็อยู่กับเจ้าของไร่ด้วยเนาะเจ้าของนาบอกว่าแถวนี้ก็ให้เอ็มเกี่ยวนี่แหละนี่ไว้ใจกัน นะครับ แต่ว่าพอดีข้าวเจอแล้งไปหน่อยแต่ก็ยังได้นะครับยังได้อยู่นะฮะยังได้ราคาได้ราคามาชดเชยกับความแล้งที่โดนไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ 05313108-9 คุณนุรัตน์สวัสดีนะครับขอนแก่นฝนตกครับพิษณุโลกก็ครึ้มอยู่ครับก็เกี่ยวไปฝนจะตกไปนะครับ <laughs> คุณณรงค์บัวน้อยเอาน้ำจากไหนมาทำล่ะครับอ้าวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเกินปัญญาพวกเราอยู่แล้วครับเนาะ นะครับ แต่ว่าราคาข้าวนี่มันมาจริงๆนะมันมาจริงๆนะฮะ บอกได้เลยครับตอนนี้ อย่างไรนะครับมาเจอกันงาน9เดือน9นะครับเจ้าช้างไวไฟพิษณุโลกนี่ มีทั้งออกรถเกี่ยวในวัน9เดือน9นี่มีทองด้วยนะ ส่วนลดพิเศษมากมายนะครับแล้ว ยังมีส่วนลดในงานอีกนะอันนี้ คุยเป็นการส่วนตัวได้ในงานนะครับมีส่วนลดให้สำหรับคนที่ต้องการเป็นเจ้าของรถ เกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเจ้าช้างไวไฟรุ่นใหญ่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับมี หลายแบบหลายสเปคให้เลือกมีเครื่องยนต์ใหม่เครื่องยนต์ second hand นะครับให้เลือกนะครับมี ตัวรองลงมานะครับ ไวไฟจอมพลังช้างน้อยเจ้าพลังและช้างน้อยเทอร์โบนะครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหัวน็อกดาวน์นะครับเป็น เก็บเกี่ยวข้าวโพดได้นะครับเกี่ยวข้าวได้เกี่ยวข้าวโพดได้แล้วยังสามารถ เก็บเกี่ยวได้อีกหลายอย่างนะครับธัญพืชเลย นะครับ ใช้แล้วมั่นใจได้ครับกับเจ้าช้างไวไฟกันตรงนี้นะฮะ และอันนี้ บอกตรงๆนะบอกตรงๆบอกเลย มันผมว่าน่าจะมีปรากฏการณ์ได้นะครับเนาะ กับนาปีนี้แหละนะตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับฝนมาแล้วนะครับ ฝนมาแล้ว คุณปิยรัตน์เจ้าช้างหมดน้ำมันไร่ละกี่ลิตรครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพไร่นะครับสภาพข้าวแล้วก็คนขับด้วยแต่โดยเฉลี่ยที่ทางเจ้าช้างไวไฟกับทาง บริษัทเครื่องยนต์แล้วก็ยังมีทางด้านของกรมวิชาการเกษตรมาทดสอบทดลองเนี่ย ตกอยู่ประมาณนะครับ อันนี้ถ้าโดยเฉลี่ยเครื่องยนต์ไม่ได้ระบุเครื่องยนต์นะ3 ลิตรต่อไร่ นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพข้าวสภาพนานะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ใหม่เครื่องคัมมินนี่ก็อาจจะประหยัดเพิ่มขึ้น นิดนึงอาจจะ 2.7 2. อะไรเงี้ยครับแต่ว่า สิ่งที่ได้มาก็คือด้วยความมั่นใจเรื่องเครื่องยนต์ใหม่และพละกำลังของเขา นะครับ คุณจิรพัฒน์คันนี้ออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมนี่ครับแต่ว่าออกมาจอดอยู่ครับตอนนั้นน้ำแล้งครับ แล้งครับไม่มีข้าวครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับได้แล้ว กำลังมาครับกำลังมาเนาะเป็นกำลังใจให้กันตรงนี้ดีกว่า นะครับ ก็เมื่อกี้สอบถามนะครับก็ คนขับก็เคยขับ ช้างปี52อยู่นะแล้วก็ รถต่างค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่าโอ้โห เข้าใจแล้วครับพี่ว่าทำไมพวกขับเจ้าช้างถึงได้กันวันละ40 50 60ไร่มันอย่างนี้นี่เอง นะครับ นี่ก็ไม่ได้ไปเร็วอะไรนะครับเพราะว่าต้องเก็บเกี่ยวแบบมีคุณภาพนะครับให้กับเจ้าของนานะครับจะไปดันเร็วเนี่ยจริงๆมันดันได้นะดันได้เร็วกว่านี้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่สมควรจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเจ้าของนาจะเอาหนังกระติกเล่นเอานะครับจะไปดันเยอะนะ
ผมมากำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
<laughs> นะ <laughs> ขอข้าวเยอะๆแล้วกันไม่รีบนะครับเนี่ยคุณลุงอยู่ข้างๆผมเลย นะครับ นะ โอกาสนะครับมาถึงแล้วนะครับ9เดือน9นะมากันมากันมากันเยอะๆนะครับมารับความรวยความเฮงกันตรงนี้นะครับใครที่มีรถอยู่แล้วเนี่ยมาดูอะไหล่ไว้นะครับดูอะไหล่ไว้เลยนะครับเตรียมพร้อมอย่าให้ไปจุกจิกเสียต้องเปลี่ยนอยู่กลางไร่กลางนานะตอนนั้นผมว่าข้าวถ้ามันแล้งๆอดๆมาอย่างนี้แล้วอยู่ฝนตกเนี่ยข้าวมันจะออกพร้อมกันนะครับพี่น้องครับ นะออกไม่กี่วันแล้วอาทิตย์กว่าๆนี่เดี๋ยวถ้ารถเกี่ยวไม่ทันกินนี่เพื่อนเอาไปสอยหมดนะครับ <laughs> นะครับ อันนี้ข้าวกขนะครับพิโลกเนี่ยเนาะ นะครับคุณลุงครับ
ข้าว29ข้าว ยี่ห้อ29
29
ครับข้าว4 เดือน
ข้าว4 เดือนนะครับนี่ ตอนนี้ ได้เกวียนเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ10,000 ถึง 16,000 ถึง 10,000 10,600
16,000 ถึง 10,000 นะครับตอนนี้ราคาข้าวนะครับ นับง่ายดีเนาะเกี่ยวนับอุ้มหมดเลยนะครับได้กี่หมื่นกี่หมื่นแล้วเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้เจ้าช้างเล่นไปกี่อุ้มแล้วครับ
ถึงได้ไปอุ้มที่3เนี่ยครับ
อุ้มที่3ตอนนี้ขึ้นอุ้มที่3ก็น่าจะมี 50,000 ในกระเป๋าแล้วเนาะนะครับ
ครับ
ยังเหลืออีกครับยังเหลืออีกวันนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
25 ไร่ครับ
25 ไร่นะครับนี่ก็ ไว้ใจเจ้าช้างไวไฟนะครับ
เกี่ยวมา10 กว่าปีแล้วครับเฉพาะเจ้าช้าง
กับเจ้าช้างครับอันนี้เสียงจริงนะครับไม่มีโมเอ็กไม่ได้เตรียมอะไรกันมาครับเจ้าของไร่เจ้าของนาพูดกันเองกันตรงนี้เลย นะครับ สาขา101มีรถอยู่เปล่าครับหรือต้องจองมีรถเลยนะครับ และ มีโปรยังอยู่นะครับลองไปติดต่อที่สาขา101และได้ข่าวมาว่าถ้าใครเอารถที่จอดโชว์อยู่นี่มีส่วนลดพิเศษอีกนะที่สาขา101นะครับคุณปิยรัตน์ครับ ลองไปดูครับลองไปดู ในวันงานก็มีจองไป หลายหลายคันครับ 4-5 คันอยู่นะครับ ลองไปดูนะครับไม่รู้ไปแล้วหรือยังนะครับรถโชว์นะครับลองไปดูครับรีบๆครับ คุณวันลบครับสุโขทัยกำลังเกี่ยวอยู่ครับแข่งกับฝน <laughs> เกี่ยวหนีฝนเหมือนเดิมสุโขทัย เนาะเอาให้ทันแล้วกันเนาะกันยาเนาะเนี่ยสิงหากันยาเดี๋ยวน้ำมานะครับพี่น้องชาวสุโขทัย นะครับทุกปีทุกปีเกี่ยวหนีน้ำนี่ต้องยกให้เขาละต้องเจ้าช้างกับสุโขทัยนะครับ
สุโขทัยนี่น้ำมันจะมาจากแพร่
นะครับ เกี่ยวหนีน้ำเกี่ยวรับทรัพย์รับเงินนะครับ ร่ำรวยเฮงเฮงกันทั้งเจ้าของนาเจ้าของรถเจ้าช้างไวไฟครับ ก็จะเห็นดูในภาพจากวิดีโอวันนี้ก็จะเห็นเมฆครึ้มๆนะครับด้านหลังผมนี่ก็เมฆฝนทั้งนั้นเลยนะ คุณยาปิยรัตน์ครับคล่องจริงครับ ทีแรกขับของต่างค่ายแล้วเพิ่งมาจับเจ้าช้างรู้สึกชอบเลยขอบคุณมากครับสำหรับความคิดเห็นนะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมาไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมครับ <laughs> นะครับคนใช้จริงบอกเองนะครับ จะเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเกี่ยวข้าวนี่ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับช้างเนี่ย
ชาวนาก็ใช้มา10 กว่าปีแล้วครับ
เจ้านาก็เรียกใช้แต่เจ้าช้าง นะครับ รถเกี่ยวที่ไว้ใจได้ครับไม่ ร่วงหล่นเสียหายมากนะครับเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตดีทำงานเสร็จตรงตามเวลานะครับไม่มีจอดซ่อมจอดอะไรให้มันวุ่นวายจุกจิกนะครับถึงมีเปลี่ยนสายพานก็เปลี่ยนง่ายนะครับคล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิกดังสโลแกนของเราครับเจ้าช้างไวไฟครับ วันนี้บอกเลยนะครับ9 เดือน 9นี่ผมว่าน่าจะเป็นการตรึงราคา น่าจะหมดแล้วนะหลังจากกันยานี่นะครับบริษัทตรึงมาให้ เนี่ยราคาที่เห็นอยู่เป็นราคาตั้งแต่ ปีก่อนนู้นเลยนะครับที่บริษัทยังไม่ยอมขึ้นนะครับยังมาจัดนาทีทองให้นะครับ บอกยอดขายอะไรเยอะ เยอะครับแต่ถามว่ากำไรเยอะไหมบอกเลยว่าขาดทุนครับ ขาดทุนเลยนะครับแต่เพียงแต่เราต้องการอะไร ทางบริษัทเจ้าช้างไวไฟต้องการให้พี่น้อง รถเกี่ยวข้าวเนี่ยได้ใช้อะไหล่แท้มีคุณภาพในราคาเดิม นะครับนี่คือจุดประสงค์ในการจัดงานนะครับเพื่อให้เจ้าช้างไวไฟเนี่ยออกไปตอบโจทย์ออกไปเก็บเกี่ยวให้กับชาวไร่ชาวนาได้ไม่มีปัญหาไม่จุกจิกนะครับ เขารอรับเงินรอขายข้าวอยู่เนี่ยรถจะไปเสียไปอะไรอยู่กลางนาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ นะครับวันนี้9 เดือน 9นะครับ9 กันยานะเหลืออีกจากวันนี้31นะเหลืออีก9วันเจอกันเจ้าช้างไวไฟพิษณุโลกครับ นะครับมาเที่ยวงานมา กินข้าวมาฟังดนตรีมาซื้ออะไหล่มาจองรถ ทุกอย่าง มาแล้วมีแต่ได้คุ้มสุดๆครับ คุ้มสุดๆ นะ ชวนกันมาครับชวนกันมานะครับ นะแล้วย้ำมันไว้อีกทีครับตรงนี้กับ ข่าววงในนะครับที่แย้มพายมาเรื่องของราคาข้าวและราคาข้าวโพดเนี่ย มันจะไปสุดๆเลยนะครับปีนี้ นะครับ ซึ่งในหลายๆทีมเนี่ย ทั้ง ข้าวโพดนะข้าวโพดนี่ผมเห็นแวบๆอยู่ 2-3 ทีมใหญ่แล้วนะกำลัง ระดมพลเกี่ยวกันอยู่เลยนะตอนนี้ มี ทราบมาว่าเพชรบูรณ์ด้วยนะครับตอนนี้นะครับอยู่เพชรบูรณ์อยู่สระบุรีกันอยู่ นะครับ แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่ นะครับ ลงกันแล้วลงกันแล้วนะครับส่วนข้าวนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเจ้าช้างไวไฟอยู่ในใจของพี่น้องชาวนาเกษตรกรอยู่แล้วครับ เรียกใช้แต่เจ้าช้างไวไฟแน่นอนครับคล่องคุ้มง่ายไม่จุกจิกกันตรงนี้เลย จวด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  สนใจยังไงนะติดต่อสอบถามมันเข้ามาก่อนได้นะครับ 053-13108-9 นะครับสำนักงานใหญ่ นะครับขอสายน้องดาก็ได้น้องบูก็ได้น้องปุ๊น้องโตนตั้งโอนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายของเรานะครับช่วยดันให้ทุกเคส ถ้า ทาง ไม่สามารถมีเงินสดนะครับยังไม่พร้อมนะครับเราก็มีสินเชื่อดีๆนะครับ บริการกันตรงนี้นะครับส่วนลดของแถมสิทธิประโยชน์พิเศษมากมายเจอกันในงาน9เดือน9ครับแน่นอนครับ มือสองนะครับคุณณัฐพลมือสองต้องตามเพจ ตามข่าวของ รถเกี่ยวข้าวเจ้าช้างไวไฟนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ผมโพสต์ไปไม่เคยเกินวันนาทีครับเจ้าช้างมือสองจากโรงงานเนี่ย โพสต์ไป ให้ครึ่งวันเลยไม่เกิน <laughs> ไปซะแล้วนะครับอย่างเร็ว มีนะครับแต่คอยติดตามกันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับอย่างไรก็ ข้อความมาบอกเบอร์โทรกับทางแอดมินไว้เผื่อถ้ามีจะได้โทรติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับจะได้โทรติดต่อให้ อะไร35เดี๋ยวมาดู ปล่อยข้าวกัน ก็ยังไม่เต็มดีเนาะ โอเคครับสำหรับไก่โต้งอันนี้เดี๋ยวต้องเก็บภาพต่อนะครับการไลฟ์สดก็ น่าจะ ได้เวลาพอประมาณแล้วนะครับประชาสัมพันธ์กันไว้ตรงนี้นะครับอะไหล่แท้อะไหล่คุณภาพราคาดีนะครับเตรียมพร้อมกับ ไว้กับนาปีปีนี้นะครับซึ่งราคา พืชผลต่างๆนะครับเมล็ดพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวโพดธัญพืชต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มสูงขึ้นมากนะครับในปีนี้นะครับเตรียมตัวให้พร้อมเจอกันงาน9เดือน9ครับเรามี สินค้าราคาพิเศษคุณภาพโรงงานนะครับมาตรงนี้ครับออกรถมีโปรโมชั่นดีๆกันตรงนี้รถมีพอส่งแน่นอนครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันตรงนี้ พูดจาผิดพลาดประการใดขออภัยกันไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ